สวัสดีครับที่นี่บุรีรัมย์ครับวันนี้ Balcony TV มาเยือนที่บุรีรัมย์ครับวันนี้จะพามาดูลูกชิ้นยืนกินนะใครไม่กินถือว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์ครับ
มาครับ
นี่ครับ Balcony ครับกินอยู่เป็นไงครับแซ่บไหมครับ แซ่บไหมครับ
จะออกคอแล้วครับ
Balcony TV ฮะ
จะออกคอแล้วแต่ยังไม่ครบ7ไม้เลย
วันนี้กวนตีนป้าเลยมั้งครับ
อยู่ตรงลิ้นปี่แล้วป้าบอกไม่กวนตีน
แล้ว
ดีน่ารัก
น่ารักไม่กวนตีน
ถ้ากวนตีนป้าบอกจะแทงกันไม้เดี๋ยวพวกตีน
<laughs>
เลยไม่กล้าเลยไม่กล้า
รสชาติเป็นไงครับน้ำจิ้มรสชาติเป็นไงน้ำจิ้ม
รสชาติสุดยอดครับ เหมือนมาจากร้านเดียวกันหมดเลย
ขับเร็ววะ
ฮะ
ขับเร็วไหม
อะไรนะ
รสชาติขับเร็ววะ
รสชาติ ตลกเหรอ เดี๋ยวแทงแม่งได้7ไม้เลยเดี๋ยว
เป็นไงครับ ตากล้องครับ
อร่อย
คุยแล้วคุยรู้เรื่องยัง <laughs> คุยแม่ค้ารู้เรื่องยัง
ร้านน้ำต้มกระดูกนะครับ
7 ไม้ 20มีที่ไหน มีที่นี่ไง
ที่ไหน
ที่บุรีรัมย์
7 ไม้ 20นี้ถ้าผมให้รูดไม้ผมไม่เอาไม้
20เหมือนเดิม
ไหนจะเล่นมุกอะไรนะ
เอาไม้นะ
จะเล่นมุกอะไรนะ
ก็ป้าเขาบอก7 ไม้ 20ผมไม่กินไม้ไงผมเอากินแต่ลูกชิ้นได้ไหม
เอาแต่ลูกชิ้นแบบกิน20 บาทไอ้30 บาทก็แล้วกัน
30 บาท
ต่อรองกันเอง
เอาแต่ลูกชิ้น
เอาแต่ลูกชิ้น ป้า
เหมือนว่าเงินสด3 บาทถ้าเงินเซ็น6 บาท
มีเงิน
พิธีกรจบเลยครับ
ถ้าเงิน
โอเคฮะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันครับ Balcony TV ครับ